อ้อม โอ้รู้สึกว่าเบื่อเหลือเกินในช่วงนี้เนี่ยโอ้ย โอ้โคตรจะเบื่อเลยแต่ท่านผู้ชมช่วยด้วยมันเบื่อโคตรน่าเบื่อเลยตอนเนี้ยตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวนะตอนนี้เออ สี่ทุ่มห้าสิบสี่แล้วอ่ะ เล่นเราบอกโอเคนะเล่นแป๊บเดียวนะมาครับเกมมาครับเล่นแป๊บเดียวนะผมไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ตามตรง เออกับก็มาม่าเมื่อไหร่คนจะมาวะเนี่ยโอ้ยนานจริงๆเลยนี่เออไปไหนกันหมดวะคนมันไปตายที่ไหนเอ้ยนี่ไงมาแล้วพูดพูดพูดปั๊บก็มาเลยโหโคตรดีผู้ชมพูดตามใจปากได้ โห ปากพูดพูดอะไรพูดพูดอะไรแล้วปากปากแบบเป็นเป็นตามที่เราพูดด้วยโหเจ๋งตานี่ลูกตาถลน นี่ต้องต้องเน้นโหดเข้าไว้ โอ้โหต้องเน้นโหดเข้าไว้เยอะนะผู้ชม จุบจุบประมาณนี้ แล้วก็ลบเลาะดูกันนะผู้ชมมันจะได้ไหม นี่ผลงานจิตเอกผมว่ามันน่าเกลียดเกินไปนะผมเออขี้เกียจเล่นมาครับละเอาอย่างนี้ไปเล่นเกมอื่นไปไปหาอะไรทำอย่างสนุกสนุกอย่างอื่นดีกว่า เออ ฮะ search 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 อะไรดีจำเอาไงดีวะผมไม่รู้ผมจะ search แล้วอะไรครีมปกตินั่นแหละ นี่คิงจะเจอ จะจะเจออะไรวะเนี่ย โอ้โหคิงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันคิงนี่ผมจะมาวาดรูปดีกว่าโอเควาดอะไรดีจำวาดอะไรดีวะ เอาอย่างนี้ด้วยกันวาดวาดอะไรก็ได้นะในหัวผม ตอนนี้ผมเห็นเป็นคนเอ๋อนะนี่วาดคนเอ๋อเอ้ยเดี๋ยวเส้นใหญ่เกินไปทุเรศเกินทุยทุยแบบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยอันนี้มันแบบเส้นแบบ เส้นเส้นมันใหญ่เกินไปนะไม่ดีโอเคครับโทษทีผู้ชมมันมันแค่น่าเบื่อเฉยนะผมก็เลยตะโกนให้มันสนุกขึ้น สนุกคนตอนตอนรับวันฮาโลวีนยังไงเอออีกเดี๋ยวผมลืมบอกแล้วผมผมผมขอบอกข่าวอย่างหนึ่งนะก็ เอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมจะบอกข่าวเดี๋ยวตัวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวว่า ผมบอก เออบอกบอกเลยแล้วกันนะข่าวที่ผมจะบอกก็คืออีกเจ็ดวันนะจะเป็นถึงวันฮาโลวีนใช่ไหมซึ่งอีกเจ็ดวันนะถ้ามันถึงแล้วผมจะปล่อยเพลงนะที่ผมจะปล่อยเพลงฮาโลวีนให้ผู้ชมได้ดูนะโอเคมีแค่นี้นะข่าวนะโอเคกระโหลกมันก็นี่ค่อยไม่สวยเลยวาดใหม่ดีกว่า คือช้างกันนะช้างช้างช้างหนูเป็นกินช้างหรือเปล่าหนูอยู่ในคลองน้ำนี่ไม่ใช่ละหนูร้องไม่ใช่แบบนี้ละ นี่ช้างหูหูสองแถบ โอ้ยเบื่อว่ะจบคลิปแล้วกันนะน่าเบื่อเกินไปไม่มีอะไรทำจริงๆเออ